ข้อ4ใหญ่เปมาดูเขาบอกว่าจงหาจำนวนจริง A และ B ในแต่ละข้อต่อไปนี้ นะคือให้หา ค่า AB นะซึ่งซ่อนอยู่ในสมการ ทั้ง 5 ข้อนี้เลย นะ ทีนี้เรามาดูข้อ 1 ก่อนนะข้อ 1 เขาบอกว่า 2a เนี่ยลบ 3bi เห็นไหม 2a ลบ 3bi เนี่ยมันเท่ากับ4บวก 6i นะ ทีนี้ จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันจะเท่ากันได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อตัวหน้าเนี่ยมันต้องเหมือนกันมันต้องเท่ากัน เนี่ยตัวหน้าเนี่ยนะ ส่วนที่เป็นจำนวนจริงเนี่ยมันต้องเท่ากัน นะ <coughs> แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวหลังเนี่ย มันก็ต้องเท่ากัน คือหน้าเท่าหน้าหลังเท่าหลังเหอะพูดง่ายๆนะ ถ้า หน้าเท่าหน้า สมมตินะอันนี้สมมตินะหน้าเท่าหน้านะแล้วหลังกับหลังมันไม่เท่ากันเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ มาต้องเท่ากันทั้งหน้าและหลังไม่ใช่หน้าหรือหลังถ้าหรือเป็นทางเลือกถูกป่ะมันก็คือหน้าก็ได้หลังก็ได้ อาจจะหลังเท่าหน้าไม่เท่าหรือหน้าเท่าหลังไม่เท่า อย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องเท่ากันทั้งหน้าและหลังเพราะว่ามันคือเครื่องหมายเท่ากับ เข้าใจไหมมันคือเครื่องหมายเท่ากับนั่นคือหน้าต้องเท่าหน้าและหลังต้องเท่าหลัง พูดในเชิงกราฟก็คือหมายความว่า จุด จะต้องเป็นจุดเดียวกัน พูดนี้เป็นเข้าใจไหมคือไอ้ตัวเนี้ย มันเป็น คู่อันดับ 2a ถูกป่ะคอมมาอะไร ลบ 3b ถูกไหม และไอ้คู่อันดับตัวหลังเนี่ย ตัวนี้นะ มันคือ4บวก 6i ใช่ไหม มันคือคู่อันดับอะไรอ่ะ4 6ไง ถูกป่ะ4 6ไง ก็แสดงว่า ถ้าเราไปเขียนกราฟเนี่ย จุด2จุดเนี่ย มันจะต้องทับกัน มันต้องทับกันถ้ามันไม่ทับกันเนี่ย มันจะเท่ากันได้ยังไงจริงป่ะ มันต้องเป็นจุดเดียวกัน อันนี้มองในเชิง จุดซึ่งอยู่บนระนาบ x y เพราะจุดเนี่ยมันเป็นจำนวนเชิงซ้อน แต่ถ้าเป็นจำนวนจริงเนี่ยจุดต้องอยู่บนแกน real number ใช่ไหมต้องบนแกน x ใช่ป่ะแต่ถ้า จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้จุดตรงไหนก็ได้ แต่จุด2จุดมันจะเท่ากันได้เนี่ย กราฟ นะ จุดก็คือ กราฟนั่นแหละนะแต่เป็นจุดเดียวนะ จุดเดียว ถ้ามองมันเป็นเชิงเวกเตอร์นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติว่า อ่ะ 4 6 ขวา 4 ใช่ป่ะ นี่ ขวา 4 ขึ้น 1 2 3 4 5 6 ก็คือจุด 4 6 อยู่นี่ ใช่ไหมจุด 4 6 อยู่ตรงนี้ ก็จะมองเป็นเวกเตอร์ได้ที่พุ่งออกจากจุด กำเนิด เนี่ยเป็นเวกเตอร์ เป็นเวกเตอร์ นะ เนี่ยเขาเรียกว่า เป็น เวกเตอร์นะซึ่งพุ่งออกจากจุด กำเนิดหรือจุด origin นะเพราะฉะนั้นจุด 46 ก็จะเป็น จุดที่แทนด้วยจำนวนเชิงซ้อน4บวก 6i นั่นเอง พวกนี้เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดมันต้องทับกันก็แสดงว่าไอ้ 2a เนี่ย มันก็ต้องมีค่าเท่าไหร่ มันก็ต้องมีค่าเท่ากับ 4 ตัวนี้ นี่ต้องเท่ากัน ถูกไหมแล้วก็ไอ้เจ้า 6 ตัวเนี้ยมันกับไอ้เจ้าลบ 3b เนี่ยมันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเราจับตัวหน้าเท่ากันเลยแล้วก็จับตัวหลังเท่ากันเลยแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นจะได้ 2a เท่ากับ 4 ถูกปะ แล้วก็ a มีค่าเป็นอะไร 2 แค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองง่ายไหมล่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือลบ 3b ใช่ป่ะ ต้องมีค่าเป็นอะไร 6 ต้องมีค่าเป็น 6 เพราะฉะนั้น b เดียวก็มีค่าเป็นอะไรลบ 2 โอเคป่ะ นี่ไง เนี่ยเสร็จแล้ว ส่วนข้อ 1 ก็ตอบ a เป็น 2 b เป็นลบ 2 เคลียร์ไหม ครับ ก็รอไปก่อนอ่ะ โอเค นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำข้อ 2 กันนะ ใช้ความเข้าใจทำนะอย่าไปจำคือถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันจะทำได้ทุกข้อ เข้าใจป่ะ ข้อ 2นะข้อ 2 นะครับ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้นิดนึง เอาละ ข้อ 2 เนี่ย นะครับ ถ้าเรามองเป็นคู่อันดับ 2a บวก bi คืออะไร มันก็คือ 2a คู่อันดับ 2a คอมมาอะไร b นะเพราะคู่อันดับเนี่ยมันติด i ไม่ได้อยู่แล้ว มัน <coughs> ก็เป็น 2a กับ b ถูกไหม เท่ากับเปิดวงเล็บ นะเท่ากับ เปิดวงเล็บนะ10คืออะไร ก็คือมีแต่จำนวนจริงอย่างเดียวไงเห็นไหมจำนวนคือ10เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนจริงแต่มันคือ10บวก 0i เข้าใจไหม ต่อให้มันหน่อย10บวก 0i 10บวก 0i มองเป็นจำนวนเชิงซ้อนให้ได้ มองให้ติดในรูป i ให้ได้ เพราะฉะนั้น10บวก 0i ก็คือ10เฉยๆก็ได้แต่ถ้าเราเขียนเป็นคู่อันดับก็ต้องเขียนอะไร10 0เคลียร์ป่ะ10 0นะ ถ้าเรามองเงี้ยนะเราก็จะจับหน้าเท่าหน้าหลังเท่าหลังได้ ก็จะเป็นหน้าเท่าหน้า โอเคป่ะแล้วก็หลังเท่าหลัง แค่นี้เองนะครับหน้าเท่าหน้าอ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้มัน ชัดๆไปเลยนะ หน้าเท่าหน้านะ นี่หน้าเท่าหน้าเห็นป่ะ หน้าเท่าหน้า 2a เท่ากับ10นะแล้วก็ b ก็มีค่าเท่ากับ0เคลียร์ป่ะอ่ะเพราะฉะนั้น 2a มีค่าเป็น10 a ก็มีค่าเป็น5จบ โอเคนะ b มีค่าเป็น0นี่ไม่มีอะไรจบเลยเพราะมันนี่ มันไม่มีอะไรมันก็คือจับเท่ากันไง ง่ายจนงงเลยนะโอเค a เป็น5 b เป็น0ข้อนี้ก็ตอบ แบบนี้ นะครับตอบแบบนี้ <coughs> ไม่งงนะเอาละ เราก็จะไปข้อที่3กันเลยนะครับ เอาละมาดูข้อ3กันนะครับ เดี๋ยวครูขอลบนิดนึง จดเสร็จยัง ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ข้อ3อันนี้นะก็มีซ้าย อันนี้เป็นขวา จำนวนซ้ายก็คือ 3a บวกเปิดวงเล็บ a ลบ b i a ลบ b ปิดวงเล็บแล้วก็ i บวกเอ้ยเท่ากับ6บวก i นะโอเค จะเขียนเป็น คู่อันดับ นะก็จะเป็นเปิดวงเล็บ 3a แล้วก็คอมมา a ลบ b เป็นหลังนะ a ลบ b เป็นหลัง นี่ เท่ากับ เปิดวงเล็บ6แล้วก็บวก i 6บวก i คืออะไรก็คือถ้าเขียนเป็นคู่อันดับนะก็คือ6แล้วก็คอมมา1ไง คอมมาแล้วก็1เพราะตรงนี้มันมี1ซ่อนอยู่โอเคป่ะเนี่ยตรงเนี้ย i ตรงเนี้ย6บวก i คือ6บวกกับ 1i ก็คือ6 1ไง โอเคไหม เพราะฉะนั้น ตัวที่อยู่เครื่องหมายหน้าคอมมาเนี่ยก็คือหน้านะก็คือ 3a เป็นหน้าแล้วก็6เป็นหน้าก็จับมาเท่ากัน a ก็คือ2คิดในใจก็ออกแล้วนะ นั้น 3a ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 a ก็มีค่าเป็น2อันนี้ก็จะเป็นตัว a นะ ส่วนตัว b ก็คือ เดี๋ยวนะตัวครูขอไฮไลท์นิดนึงจะได้โอเค อันนี้นะสีเดียวกันก็คือเท่ากันนะ แล้วก็ เป็น b อันนี้ตัวหลัง a ลบ b อันนี้1นะก็ต้องเท่ากันใช่ปะเพราะฉะนั้น a ลบ b มีค่าเป็น1นะ แต่เนื่องจากว่า a มันมีค่าเป็น2ไงเราก็แทนลงไปพั่วลงไปเลยนี่เอาคำตอบที่เราได้เมื่อกี้ เอาไปแทนค่าใน คู่อันดับ พิกัดหลังนะ a เป็น2ก็เป็น2ลบ b เท่ากับ1นะย้ายลบ b ไปข้างขวาเป็น b ย้าย1มาข้างซ้ายก็เป็น2ลบ1 b ก็มีค่าเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้น นะ b ก็มีค่าเป็น1นะก็ จบละอันนี้ก็เป็นคำตอบ โอเคอันนี้ลบไปก่อน สรุป ข้อที่3นะก็จะตอบว่า A มีค่าเป็น2 B ก็มีค่าเป็น1อันนี้คือข้อ3อ่ะลอกไป ชัดไหมเนี่ยเรียนให้มันชัดๆอย่างเงี้ยนะ เอาให้มันชัดๆไปเลยนะครับ คือเรามองเป็น สมการนะคือการเท่ากันของ ซ้ายกับขวาเท่ากันนะส่วนจริงเท่ากันส่วนที่เป็นจินตภาพก็ต้องเท่ากัน นะเดี๋ยวจะไปข้อ4กันนะเราข้อ3เสร็จยัง โอเคนะพอละข้อ4นะ โอเค ข้อ4ใช่ไหม ข้อ4เดี๋ยวกู เพิ่มหน้าดีกว่า นี่เพิ่มหน้า เดี๋ยวเราจะ copy มา จะได้เขียนกันจะปึ๊บ นี่ข้อ4ปึ๊บนะลองมา อันนี้โอเค โอเคอ่ะจะได้เขียนกันใหญ่ๆเลย นี่ โอเค เอาละ <coughs> ยังเป็นคำถาม หรือคำสั่งเหมือนเดิมให้หา A กับ B โอเค เราก็จะมองให้เข้าใจว่าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันต้องเท่ากันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแปลงร่างก่อนนะให้ เทอมนะที่เป็นติด i เนี่ยให้อยู่รูปของคู่อันดับนะเพราะฉะนั้นตัว หลัง นะก็จะเป็นอะไร 5 นะครับ 5 แล้วก็คอมมา ลบ12ถูกปะ5ลบ 12i อ่ะก็คือ 5 แล้วก็คอมมาลบ12ถูกปะ ส่วนตัวนี้ <coughs> ตัวนี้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  เราก็เปลี่ยนให้เป็นคู่อันดับ ก็คือ a บวก b อันเนี้ยมันเป็นส่วนจริงเขาเรียกว่าส่วน real part ส่วนจริง ก็คือ a บวก b ไม่ติด i แต่ตัวที่ติด i เนี่ยมันคือตัวนี้นี่ตัวนี้เห็นไหม นี่ไงตัวนี้เห็นปะ ติด i แต่เราเพียงแต่ว่าเราไม่เขียน i ลงไปในคู่อันดับแค่นั้นเองคือตัด i ทิ้งนะก็เหลือลบ2 ab ลบ2 ab แล้วก็ปิดวงเล็บ แล้วก็จับมาเท่ากัน เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนที่เป็น ตัวหลังต้องเท่ากัน ส่วนที่เป็นตัวหน้า สีเหลืองตัวหน้าสีเหลือง ต้องเป็นไงกัน เท่ากันนี่ไงเห็นปะเนี่ยกูทำสีให้ดูเห็นปะสวยปะ นี่ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็น a บวก b เท่ากับ5อันนี้คือสมการที่1 แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือลบ 2ab เท่ากับลบ12เป็นสมการที่2นะครับ แล้วเราก็เอา2สมการเนี่ยมาแก้ <coughs> นี่การแก้ก็ เหมือนม.3 เลยนะเหมือนม.3 เลย เราก็จะ ต้องกำจัดตัวแปรนะ หรือใช้การแทนค่าตัวแปรก็ได้นะ อันนี้ครูขอเอาสมการที่1นะมาปรับปรุงก่อนแล้วก็แทนในสมการที่2นั้นจาก1นะ จาก1ก็จะได้เป็น เอางี้แล้วกัน ยึด a ไว้แล้วกันนะย้าย b ไปแล้วกันนะก็เป็น5ลบ b อันนี้เป็นสมการที่3ไป นะ เดี๋ยวเราวางแผนไว้ว่าเราจะ เปลี่ยนสมการที่2เนี่ยให้มันเหลือตัวแปรเดียวนะก็คือ มีแต่ตัวแปร b แล้วกันนะ แล้วก็ไปทำสมการที่1นะให้เป็น a เท่ากับ5ลบ b นะเดี๋ยวเราจะแทนลงไปในนี้ นี่แผนของเราโอเคป่ะแทนลงไปก็เขียนว่า3แทน2นะ สมการที่3แทน2นะครับ ก็จะได้ลบ2 a ก็จะมีค่าเป็นเปิดวงเล็บ5ลบ b คูณกับ b เท่ากับลบ12นะเอาละ ครูก็จะ เอา b มาไว้ใกล้ๆ2ก่อนก็เป็นลบ 2b นะเดี๋ยวค่อยกระจายโอเค โอเคนะนี่เอา b โยกมาข้างหน้า ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาลบ 2b กระจายทีเดียวเลยนะก็จะเป็นลบ 10b นะลบ 2b คูณ5ก็เป็นลบ 10b ลบ 2b คูณลบ b ก็จะเป็นบวก10เอ้ยบวก2บวก 2b กำลัง2บวก 2b ยกกำลัง2นะเท่ากับลบ12แล้วครูก็จะย้ายลบ12มาข้างซ้ายนะก็จะเป็น 2b ยกกำลัง2แล้วก็ลบ 10b แล้วก็บวก 12b บวก12เท่ากับ0นี่ เดี๋ยวเราไปแยก factor กันแต่ว่าก่อนแยกเนี่ยควรจะเอา2เคลียร์ก่อนหารก่อนทำให้มันน้อยๆก็เป็น b กำลัง2ลบ 5b แล้วก็บวก6เท่ากับอะไร0แล้วก็แยก factor เลยฟึบฟึบฟึบ เท่ากับ0 ก็เป็น b กับ b นะอันนี้ก็คือคูณกันได้ b ยกกำลังสองตัวท้ายเป็น6ตัวกลางเป็นลบ5ก็มีลบ3กับลบ2ได้โอเค เช็คดิตรงไหมลบ3คูณลบ2เป็น6ตรง ใกล้คูณใกล้ได้ลบ 3b ไกลคูณไกลได้ลบ 2b เอามารวมกันก็เป็นลบ 5b อ่ะตรงเป๊ะนะเพราะฉะนั้นนะครับสรุป เพราะฉะนั้น b ลบ3ก็มีค่าเป็น0หรือ b ลบ2ก็มีค่าเป็น0นะเพราะฉะนั้น b ก็มีค่าเป็น3นะหรือ b ก็มีค่าเป็น2นะออกมา2ค่านะก็คือ b เป็น3นะหรือก็เป็น2ก็ได้นะครับ เราก็จะเอาค่า b เนี่ยไปแทน ลงไปในสมการที่3แล้วกัน นะ เอา b เป็น3นะ b เป็น3แทน ในสมการที่3นะก็จะได้ a เท่ากับอะไรนะ5ลบ b ใช่ไหม ก็จะเป็น5ลบกับ3ถูกปะเนี่ย b เป็น3เห็นไหม5ลบ3ได้2โอเค <coughs> นี่ แต่ถ้า b เป็น2มั่งล่ะ แทนในสมการที่3ก็จะได้ a เท่ากับ5ลบกับ2ก็จะมีค่าเป็น3อ่ะสลับกัน b 3 a 2 b 2 a 3นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบละ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ แบบนี้นะ <coughs> อันนี้ก็ หรือเข้าไปนิดนึงนะ หรือ สรุปข้อนี้ก็ตอบถ้า b เป็น3นะครับถ้า b เป็น3 a ก็จะมีค่าเป็น2ตัวนี้นะครับ แต่ถ้า b เป็น2บ้างนะ a ก็จะมีค่าเป็น3นั่นเอง ก็มี2คำตอบนะ มี2คำตอบ <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับ ข้อ4ก็จะมีคำตอบ2แบบนะ เอาละเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกัน ข้อสุดท้ายข้อ5ข้อ5ข้อ5ครับ โอเค ปึ๊บ โอเค อ่ะ แล้วกูขอ copy ปึ๊บ คัดลอก โอเค เพิ่มหน้า เอาละ เรียบร้อย <coughs> อ่ะ มาดูข้อนี้กันนะ ข้อนี้ก็ A กับ B อยู่ตรงไหนมาดูก่อน A อยู่นี่ B อยู่นี่ นี่เขาให้หา2ตัวนี้นะ ก็ทำเหมือนเดิมนะ อย่าไปสั่นคลอน หลักการยังเหมือนเดิม ก็คือเราจะหา AB ใช่ไหม เราก็ต้องทำข้างซ้ายซึ่งมันดูยุ่งๆเนี่ย ให้มันอยู่ในรูปของ เขาเรียกอะไรอะจำนวนจริงบวกจำนวนจินตภาพนะ ให้เป็นผลสำเร็จก่อน คือเคลียร์ให้มันเป็นผลสำเร็จก่อน ให้มันกระชับสั้นก่อนนะ ให้เป็นรูปอย่างง่ายก่อน แต่ข้างขวาเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะข้างขวาเนี่ยมันเป็น3ลบ i อยู่แล้ว คู่อันดับมันชัดอยู่แล้ว ถูกป่ะ ก็คือเท่ากับอะไร 3 คอมมาลบ1อยู่แล้ว <coughs> อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อันนี้คือแน่นอน แต่ว่าข้างซ้ายติปัญหานะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นรูปอย่างง่ายก่อนนะ คือเอามาคูณกันนั่นเองนะ แต่ติด AB นะ ก็ใช้สูตรเดิมก็ได้นะ การคูณกันของจำนวนเชิงซ้อนก็คือหน้าหน้าลบหลังหลังนะ แล้วก็คอมมาไกลคูณไกลบวกใกล้คูณใกล้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น A B นะ คูณกับ 2, 5นะครับ แล้วเราก็เข้าสูตรเลยนะ จำสูตรได้ไหม หน้าคูณหน้านะ 2คูณ A นี่ หน้าคูณหน้า หน้าคูณหน้านะ นี่หน้าคูณหน้า ลบกับหลังคูณหลังก็คือลบ 5b ลบ 5b นี่คือเสร็จแล้วนะ หน้าคูณหน้า ลบกับหลังคูณหลังนะ แล้วก็คอมมาไกลคูณไกล ไกลคูณไกลนะ ไกลคูณไกล ไกลคูณไกล บวกกับใกล้คูณใกล้ ก็คือ 5a บวก 2b โอเคไหม 5a บวกกับ 2b แล้วก็ปิดวงเล็บเท่ากับ3 ลบ 1โอเคนะ นี่เป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็จะทำไม เราก็จะจับมันเท่ากันไง จับมันเท่ากันดิ นี่ไงหน้าเนี่ยหน้าเห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ย5ไอ้นี่ก็หน้าเห็นไหมจับมาทำไมการเท่ากัน แล้วก็ไอ้หลังเนี่ยเป็นสีแดงก็ได้สีส้ม แดงเนี่ยจับมาเท่ากันปึ๊กเข้าไป นะจับมาเท่ากันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 2a ลบ 5b มีค่าเป็น 3 อันนี้คือสมการที่ 1 แล้วก็ 5a บวกกับ 2b อันนี้เท่ากับลบ 1 เป็นสมการที่ 2 แล้วก็แก้ออกมา แก้ อันนี้หน้าที่ของจำนวนเชิงซ้อนนี่หมดไปแล้วไม่เกี่ยวละอันนี้เป็นความรู้ม.3 ที่เราจะต้องแก้เอง ต้องแก้เอง นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาแก้กัน ก็ <coughs> ทำสัมประสิทธิ์หน้า A ให้เท่ากัน นะทำมาสัมประสิทธิ์หน้า A ให้เท่ากันเพราะฉะนั้นสมการที่ 1 ก็เอามาคูณด้วย 5 สมการที่ 2 ก็มาคูณด้วย 2 ก็จะเท่ากันโอเคป่ะเพราะสมการที่ 1 เอา 5 เนี่ยนะไปคูณสมการที่ 1 นี่แผนของเราแล้วก็เอา 2 เนี่ยไปคูณสมการที่2นะ A หน้า A มันก็จะเป็น 10 เท่ากันโอเคป่ะ ก็จะเป็น 10a นะ 5 คูณ ทั้งสมการที่ 1 เลยนะ ก็เป็น5คูณ2เป็น 10 5คูณ5เป็น 25 ใช่ป่ะก็เป็น 25b 5คูณ3เป็น 15 อันนี้ก็เป็นสมการที่ 3 แล้วก็เอา2คูณสมการที่ 2 ก็เป็น 10a เห็นไหมเท่ากันแล้ว บวก2คูณ2เป็น 4b แล้วก็เท่ากับ2คูณลบ1ก็เป็นลบ2อันนี้ก็เป็นสมการที่ 4 นี่ แล้วก็เอามาลบกันตามแผนนะ สมการที่ 3 ลบสมการที่ 4 เลยนะครับ นะก็ 10a ก็ตัด 10a ทิ้งไปนะลบ25ลบ4ก็เป็นลบ29ก็จะเป็นลบ 29b เท่ากับ แล้วก็15ลบลบ2ก็เป็น 17นะเรียบร้อย ผ่านไหมเพราะฉะนั้น b ก็มีค่าเป็น 17 ส่วนลบ29 หรือจะเขียนเป็นลบตรงกลางก็ได้นะ แต่ตัวเลขดูไม่ค่อยสวยเลยข้อนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ช่างมัน ก็จะเป็นค่า b นะครับนี่ตัวนี้ฟึบ b ก็จะมีค่าเป็นลบ17ส่วน29นะถ้าจะหา a ก็เอาไปแทนค่านะนำ b นะเขียนว่านำ b เท่ากับลบ17ส่วน29แทนในสมการแทนใน1แล้วก็ได้นะก็จะได้นะ 2a ลบ 5b ใช่ไหม 2a ลบ 5b แต่ b ให้เราเขียนเป็นลบ17ส่วน29แล้วก็มีค่าเท่ากับอะไรนะสมการที่1เท่ากับ3โอเค โอเคนะอ่ะอันนี้ แล้วเคลียร์เลขออกมานะครับ ตรงนี้อ่ะไปคิดดูเอาแล้วอ่ะ a ก็จะตอบ1ส่วน29ไปคิดเอานะอันนี้คำตอบของ a อันนี้ b อันนี้ a a ก็กูจะไฮไลท์สีเหลืองไว้อันนี้ไปแก้เองนะสมการหมูหมูงี้อ่ะ a ก็จะได้ถ้าแก้ออกมาแล้วนะ a ก็จะได้1ส่วน29นะเป็นคำตอบของ ข้อนี้ โอเคนะ a 1ส่วน29นะแล้วก็ b ก็จะเป็นลบ17ส่วน29นะสำหรับคำตอบ ข้อที่5นี้นะ โอเคพอเข้าใจนะสวัสดี